โอ้ my god
ไหนทำยังไงนะ
นี่คือแอปปี้ ไกลมาก
อือหือ
ไกลอ่ะ
ไกลเลยเหรอครับ
โอ้ยปลาอะไรอ่ะ
ฮะ
แม่น่ะปลาอะไร
ปลาตะเพียนหรือเปล่า
ปลากระเทียมดิ
ไม่ใช่ปลากระเทียมปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน ตะโยสันปลาตะเพียน
อ่า
No อุ้ยอุ้ยปลาตัวใหญ่ปลาตัวใหญ่ ต้องนำ ปลาครับ ต้องกินเลย อือ เฮ้ยโอ้ย
ชอบไหมครับ
ปลาชอบค่ะมันมันตอนนี้ยังไม่ได้ให้เลยอ่ะ
หมดแล้วนะอันสุดท้ายแล้วนะ เอาถุงมาให้แม่จ๋านี่ หมดแล้ว
ปลาตัวใหญ่ตรงนั้นมันสู้กันอ่ะ
เพราะมันหิวแล้วไง บอกเหลืออันสุดท้ายเมื่อไหร่จะเอาให้สักทีนะ
มันกินอะไรอ่ะ
ฮะ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นไม้
ต้นต้นอะไรอันใหญ่ๆอ่ะเป็นเม็ดๆอ่ะ
ต้นไม้
อันเม็ดๆน่ะมันเป็นอะไร ต้น
ต้นไม้
มันเป็นอะไรเม็ดๆมันเป็นอะไรล่ะ
ต้น ต้นอะไรอ่ะ
มันจะไม่รู้ดิ
อ๋อแม่จ๋าไม่รู้อ่ะต้นไม้ไงเป็นต้นไม้
อุ้ยเฮ้ยมันลอยที่ปาก
เอ้ยอย่าเอามือเข้าปาก
อุ้ย